พี่ระวัง ระวังระวัง เดี๋ยวพี่ดูตัวข้างบนให้ เฮ้ย พี่ถอย พี่ เป็นไงบ้าง ถอยมาถอยมาถอยมา
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
VFC ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมพีชมป่านะครับทุกคน วันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้มา คนเดียวนะ ผมได้มากับพี่ชายของผมนะครับ
ครับสวัสดีครับผมคิงเอ็นจีนะครับ
ก็วันนี้เนี่ย ผมไม่รู้ว่าพี่คิงเนี่ยจะพาผมไปหาอะไรพี่ไหนพี่ลองเล่าให้
ก็
FC ฟัง
วันนี้นะครับ <coughs> ได้คำสั่งมาจากท่านอาจารย์มูเซอร์นะทุกคน เพราะผมอาจารย์เนี่ยได้ไปขังสมิงไว้ในถ้ำอยู่ตัวหนึ่งนะก็วันนี้ท่านอาจารย์ให้ไปจัดการมันนะ เพราะท่านอาจารย์กลัวไอ้คนเลี้ยงสมิงอ่ะจะพามันออกไปนะทุกคนก็เดี๋ยว กลัวจะฆ่ามันไม่ได้นะทุกคน ก็เลยให้ผมมาผมก็เลยชวนน้องชายผมมาด้วยก็น่าจะมันก็ วันนั้นนี่เจอคนเลี้ยงสมิงนี่คือทำอะไรมันไม่ได้นะก็มีสิ่งนี้นะที่ ไล่มันได้นะทุกคนก็พกมาด้วยแต่มีเยอะกว่านี้ เดี๋ยวค่อยให้ทุกคนดูดีกว่าอันนี้ก็ นิดหน่อยนะแต่พกมาเป็นร้อยนะทุกคน
พี่ได้ให้อาจารย์มูเซอร์เป่าให้ไหมพี่
ให้เป่าให้แล้วนะทุกคนก็ ถ้าไอเสือตัวนั้นเนี่ยสมิงตัวนั้นที่อยู่ในถ้ำเนี่ยมันไม่ออกมาเนี่ย พวกผมเนี่ยจะโยนเข้าไปโยนให้มันออกมานะทุกคนถ้ามันไม่ตายข้างนอกมันก็ต้องตายข้างในนะ ก็ งานนี้ก็ต้องรีบหน่อยนะทุกคนถ้าไอคนเลี้ยงสมิงมาเอาตัวมันออกเนี่ยคือจะแย่เลยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเลี้ยงไว้กี่ตัวนะทุกคน เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราขึ้นรีบขึ้นไปดีกว่าไป
แต่ก่อนจะไปเนี่ยฝากกดไลค์ผมพีชมป่ากดติดตามให้ผมด้วยแล้วก็ให้พี่ King NG กันด้วยนะทุกคน
ครับผม
เดี๋ยวเรา ไปลุยกันดีกว่าไปเลยครับ
ไป
พี่นำเลยพี่ เดี๋ยวให้พี่คิงเนี่ยนำนะทุกคนผมเนี่ยไม่ค่อยรู้ทางเท่าไหร่
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนว่าข้างบนเนี่ย มีใครอยู่หรือเปล่าแต่ได้ยินเสียงปืนนะไม่รู้ว่าเป็นนายพรานหรือเปล่านะ
อาจจะเป็นไปได้นะพี่
ก็ในถ้ำแห่งนั้นเนี่ย ผมกับอาจารย์เนี่ยได้ขังสมิงไว้ตัวหนึ่งนะ ก็ไม่ได้ขึ้นมาดูมันเลยไม่รู้ว่ามันเสือตายหรือยังแต่ผมว่าไอ้สมิงพวกเนี้ย มันน่าจะไม่เป็นไรนะทุกคน
พอมันตายยากนะพี่
พี่ว่างั้นแหละไอ้พวกเล่นของนะ
ป่าเขตนี้เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากๆเลยพี่
ใช่
โอ้โหดูน้ำใสมาก
เพราะทุกคนน่าจะจำถ้ำนี้ได้นะที่ผมมากับท่านอาจารย์ วันนี้ก็เลย พาน้องชายผมมาด้วยนะทุกคนเพื่อแบบกันที่ผมจะสู้มันไม่ได้เนี่ยก็มีน้องชายเนี่ยคอยหนุนหลังให้นะทุกคน
ใกล้ถึงอย่างพี่
เนี่ยข้างหน้านี่แหละ
ข้างหน้าแล้วนะ
แต่เราต้องดูก่อนว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนมันมีใครหรือเปล่า
ใช่ทุกคน อันนี้ก็ จะเป็นการจับคู่ล่าสมิง กันนะทุกคน ผมก็ได้มากับพี่คิงนะก็ ต่างคนต่างมี ของดีก็พอตัวกันนะ
ใช่
น่าจะไหวอยู่นะพี่
ไหว
แล้วตอนที่มันสู้กับอาจารย์นี่มันโหดมากเลยครับ
มันไอตัวเนี้ยที่ขังไว้เนี่ยมันชอบหนีเข้าถ้ำแล้วเราเข้าไปในถ้ำไม่ได้เลยเข้าไปนี่เสร็จมันแน่แต่ไอคนเลี้ยงสมิงเนี่ย
อืม อืม
พี่ว่าโหดมาก <coughs> ไอเนี้ยไอตัวเนี้ย เขาทำอะไรมันไม่ได้เลยจับตัวมันก็ไม่ได้ของเขาหมดเลย ต้องมีลูกบอลเนี่ยแหละไล่โยนมันตอนนั้นหนี
พระทุ่งใครวะ
ไม่รู้เหมือนกันทุกคน
คนโดนกินหรือเปล่า
น่าจะ ว่าน่าจะใช่นะ
แล้วมันหลุดมาหรือยังเนี่ย มีโอกาสเป็นไปได้เลยนะพี่
ไม่รู้เหมือนกันเพราะไอ้คนล่าสมิงเนี่ยวันนั้นอะพี่อะ ฆ่าไม่ได้มันหนีไปได้นะ
อืม
ไม่รู้ว่ามันมาช่วยพวกของมันหรือยังนะ
อืม
ทุกคน
ดูดิ แบบนี้มันจะเป็นอันตรายต่อชาวบ้านนะพี่
ใช่ไง ที่นี้ก็อุดมสมบูรณ์ด้วย
อืม
มาหาผักหาอะไรเนี่ย
มันติดห้วยด้วยผักก็เยอะแถมเป็นป่าดงดิบด้วยทุกคน ยิ่งถ้าชาวบ้านที่อยู่ในป่าเนี่ยเขาจะออกมาหากัน
ใช่ใช่ เดี๋ยวรีบขึ้นไปดูดีกว่าว่าข้างบนมีใครบ้าง
ไป
นี่ข้างล่างนี่ก็จะเป็นถ้ำอ่ะ
ทำนั่นแหละพี่
แต่พี่อ่ะไปขังไว้อีกที่หนึ่งอยู่ฝั่งนู้นไปเดี๋ยวพี่พาไปดีกว่า
อืม ไปไปไป หลังจากที่เดินมา ตั้งแต่เปิดมาก็ ชั่วโมงหนึ่งนะทุกคน ก็เพิ่งมาถึงกัน ไม่รู้ว่า มันเนี่ย จะมี เยอะหรือเปล่า มีตัวเดียวเหรอพี่หรือว่าสองตัว มีตัวเดียวใช่ไหม
พี่ขังไว้ตัวหนึ่ง
อืม
นี่ทุกคน
โอ้ดูถ้ำเนี่ย
ถึงแล้วนะ ไปดิ ถึงแล้ว
ถึงแล้วเว้ย
แต่ พี่ไม่ได้ทำพี่ไม่ได้ขังตรงนี้ พี่มีเสื้ออยู่ข้างในด้วยเป็นของชาวบ้าน
อืม
โอ้โหนะคนเห็นหรือเปล่าครับ
คนเห็นหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันออกมาหรือยังแต่มันมีเสื้อผ้าของชาวบ้านเนี่ย ไปเดี๋ยว
ฝั่งโน้นเหรอเว้ย
ตรงนี้ เราต้องรีบไปฆ่าก่อน ถ้าไม่งั้นนี่ไอ้คนเลี้ยงสมิงมาเจอที่ซ่อนที่ขังไว้นี่เดี๋ยว จบเพ
จะแย่
แล้ว มันโหดด้วย พี่ไม่รู้เลยถ้ามันมาเนี่ยเราจะสู้ไหวหรือเปล่า
อืม อืม
ขนาดอาจารย์พี่ก็ โดนของไปเหมือนกัน นี่นะทุกคน ตอนนี้ก็ถึง ถ้ำแล้วนะทุกคน
นาทำมันแล้วใช่ไหม คนดู
ตรงนี้พี่เคยมาไหมเนี่ย
ยัง ไม่เคยบานะพี่ ยังไม่เคยเดินเส้นนี้เดินเส้นบนส่วนใหญ่
ไม่รู้ว่ามันยังอยู่หรือเปล่า เดี๋ยว พี่จะทำพิธีเปิดถ้ำก่อน
ได้พี่
อาจารย์เขาบอกต้อง เปิดถ้ำก่อนแล้วทีเนี้ย ลองให้มันออกมาดูลองให้มันออกมาได้เนี่ยเราก็จะฆ่ามันง่ายๆแต่ถ้ามันไม่ออกเนี่ยนะ คือแบบ ก็ต้องใช้ลูกบอลแล้วแหละ
อืม
ทำยังไงก็ได้ให้มันตายก่อนที่ไอ้คนเลี้ยงสมิงจะพามันไป เฮ้ย เองก็ดูลาดเราให้พี่นะ
ได้พี่ได้
เดี๋ยวพี่จะทำพิธีตรงนู้น เราต้องดูดีๆก่อนไม่รู้ว่าไอ้เลี้ยงสมิงเนี่ยมันจะมาหรือเปล่า
ถ้ามาเนี่ยมันจะ
โอ้โหยากเลย
ไม่ปลอดภัยไหมพี่
เดี๋ยวพี่ดูลาดเราให้พี่นะเดี๋ยวพี่จะไปทำพิธีก่อนแป๊บนึง
ได้พี่ เอาดีๆนะพี่
เอ็งดูข้างหลังให้พี่
ได้ ตอนนี้เดี๋ยวพี่คิงจะไปทำลาดราวไป ดูว่ามันอยู่หรือเปล่าทุกคน แต่ผมเนี่ยจะคอยดูลาดราว เตรียมพร้อมตลอดเวลา ก็คือ ผมจะคอยคุมหลังให้นะ เราจะแบ่งงานกันนะทุกคน ถ้าเราไม่แบ่งงานกันเนี่ยเราจะแย่นะ ตอนนี้เนี่ยพี่คิงเนี่ย ได้ทำการทำพิธีเปิดถ้ำอยู่นะทุกคน ถ้าทุกคนสังเกตดีๆเนี่ย ถ้ำเนี่ยมันจะเข้าไปได้ลึกมากนะครับ มันจะเป็นรูเลยนะ สามารถทะลุได้หลายอย่าง มันไม่ได้มีแค่เสือ แต่มันยังมีพวกงูอะไรนะ ตอนนี้พี่คิงก็น่าจะ ใกล้เสร็จแล้วทุกคน
เฮ้ย มึงยังอยู่อีกหรือเปล่าวะ เฮ้ย ถามได้ยินไหมวะ
เฮ้ย
อยู่อีกหรือเปล่าไม่รู้พี่
พี่
เฮ้ย
เหมือน มันโผล่มาหรือเปล่า
ตายเหรอวะ กูยังไม่ตายหรอก แต่มึงเนี่ยจะตาย
มึงมาทำอะไร
กูนึกว่ามึงตายไปแล้วนะเนี่ยอาจารย์ขังไว้ตั้งนานแล้ว มึงอยากออกหรือเปล่า
กูไม่ออก
เฮ้ยไว้มึงพูดใหม่นะเว้ย
ยังไงกูก็ไม่ออกไป
ไม่ออกว่ะพี่
เอาเลยไหมล่ะ มึงไม่อยากเป็นอิสระเหรอ
เออ
กูไม่อยากไปทางไหนทั้งนั้นแหละ
เออ
มึงจะออกไหมกูให้โอกาส มึงคิดดูดีๆ
จะออกไม่ออก
ออกไปมึงจะทำอะไรกู
ไม่ทำอะไรมึงหรอก มึงอยากรอดไม่ใช่เหรออยากรอดก็ออกมา พี่ ดูหลังอยู่ดิ
ได้พี่ได้
เฮ้ยมึงจะออกไม่ออก
กูไม่ออก ไหนกูออกไปมึงก็ไม่ต้องมาเอาตัวกู
กูไม่เข้าไปเว้ยเข้าไปก็เสียเปรียบดิวะ
มึงมาช้า เดี๋ยวลูกพี่กูมา
ใครวะลูกพี่มึงไอคนเลี้ยงสมิงอะนะ
มึงรู้ได้ไง
โธ่ โดนกูเล่นไปแล้ว ไม่ออกใช่ไหม พี่ เตรียม
ได้เลยพี่มาผมเตรียมละ
ออกไม่ออก พี่ว่ามันจะล่อให้เราเข้ามาเดี๋ยวพี่จูนให้พี่ยังไง
ได้พี่
มาพี่จูนให้ดีกว่า โดนให้ รู้เลยนะ
โอ้ยนี่มึงจุดอะไรวะ
นี่แหละอาจารย์โดนแบบนี้แหละออกไม่ออก
จองไหม
กูไม่ออก
ไม่ออก
ไม่ออกใช่ไหม ดูหน่อยพี่
โอ้ย จุดอะไรวะ กูบอกกูไม่ออกไง
เอาดีพี่ มันจะเรียกอาจารย์มันมาแล้วนะ
เอาลูกบอลที่ท่านอาจารย์ที่เสกหาพี่ว่ามันออกแน่นอน
เดี๋ยวผมอันนี้ให้พี่ดีกว่า
เอางั้นเลย
ได้เลยพี่
ระวังเดี๋ยวมึงเจออาจารย์กูแน่
โอ๊ย ออกแล้ว
กูไม่ออก
พี่
อีกสักลูกไหมพี่
คน
ได้กูออกมึงก็ต้องมาเอาตัวกู
เอาไงดี
เอาไงดีอะพี่
พี่
เอาอีกสักลูกไหม
ถือว่าอีกลูกนึงเนี่ยมันน่าจะออกละ
เฮ้ย ไม่ระเบิดเหรอพี่
ไม่ระเบิดพี่เอาลูกพี่ดีกว่า ที่ท่านอาจารย์เสกให้เนี่ยเอา
ไงก็ออกทุกคน
ข้ายอมแล้ว
กูบอกมึงแล้วมึงต้องออกทุกคนมันออกมาแล้ว
ข้าลงไปก็ได้
มึงออกมาตั้งแต่ทีแรกมึงก็ไม่โดนแบบนี้หรอก
มึงไม่ต้องเจ็บแล้ว
ข้ายอมแล้ว
เดี๋ยวพี่จะเข้าไป
ปล่อยข้าไปเถอะ
พี่รอ
ได้
ช่วยพี่อยู่ข้างหลัง
ได้ได้
พี่จะเป็นคนไปฆ่ามันเอง
ได้ครับ
อันนี้เรารอให้มันลงมา อยู่นั่นแหละ มึงออกมาตั้งแต่ทีแรกมึงก็ไม่โดนแบบนี้หรอก
ปล่อยข้าไปเถอะ
เป็นไงอยู่ในนี้
คนโดนเต็มเต็ม
โง่ โดนกูหลอกเว้ย อาจารย์มึง บอกจะมาช่วยมึงเหรอ มันไม่มาหรอกเว้ย มันไม่รู้หรอกว่ามึงอยู่นี่
มึงเป็นเสือหรือควายวะ เป็นภาพที่ไม่อยากให้ดูเท่าไหร่นะครับ หมดฤทธิ์ยัง
ว่ามัน แต่มันยังตายง่ายๆหรอก เอาไงดิ
ผมว่า เสียงมันมาพี่
เฮ้ย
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 คน
เฮ้ย ถอยมาพี่
เฮ้ยคน
เฮ้ย
อย่าเข้ามานะเว้ย
ว่าแล้ว
บังอาจ ข้าทำลายจะไม่เป็นเรื่อง
ว่าแล้วมึงต้องมา พี่จะเข้าใกล้ตัวมันนะ
ได้พี่ได้
ไอ้ห่านี่แหละ
ตัวนี้แหละพี่
เฮ้ยตัวนี้แหละ เฮ้ยวันนั้นมึงไม่เข็ดหรอวะ ฮะ ว่าแล้วทำอะไรมันไม่ได้เลย
ตัวเนี้ยเหรอมันทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
เออตัวนี้แหละ ไอ้เนี่ยมันโหด
ตัวเนี้ยนะ
เอออาจารย์มันว่าแล้วมันต้องมาช่วย
จอยพวกมึงกูกำลังมันมาแล้ว
ทุกคน
ระวังตัวให้ดีนะ
ได้ครับ
วันนี้
คนเห็นไหม
มึงยังไงมึงก็เอาตัวมันไปไม่ได้เว้ย พี่จูดใส่มัน มันไม่กล้าเข้าหรอกถ้าเรามีลูกบอลเนี่ย
ลงมาดิแน่จริงอ่ะ
ไปยืนจุดเลยพี่ ทน ผมว่าแล้ว เดี๋ยวให้น้องชายจุดนะ
มันไม่กลัวเลยพี่
ไอเนี่ยมันไม่กลัว แต่มันไม่กล้าเข้าหรอกถ้ามีเนี่ย พี่ ระวัง ระวังนะพี่ เฮ้ยพี่ถอยพี่ถอย มันกำลังพนมมือ เฮ้ยพี่ พี่ระวัง
เดี๋ยวผมจัดการเองพี่
ระวังระวัง เดี๋ยวพี่ดูตัวข้างบนให้ เฮ้ย พี่ถอย พี่ เป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรพี่
ถอยมาถอยมาถอยมา โดนกัดไหม
โดนพี่
เขาเปล่า
ไอ้ควายเอ้ย ไม่เข้าหรอกกูมีเขี้ยวลูกตันเว้ยกันขุนใส่ทุกอย่าง
เฮ้ย พี่ ระวังระวัง พี่ว่าแม่งเราต้องถอยป่ะ พวกมันเยอะเกิน
ให้พี่
มึงเข้ามาดิมึงเข้ามาไอ้ตัวนี้ตายนะเว้ยบอกไว้ก่อน ไง
อย่านะ
พี่ถ้าพี่จุดใส่มันอะมันไม่กล้าเข้ามาหรอก ทุกคน บอกแล้ว แน่จริงลงมาดิวะ
ลงมา
จุดไว้พี่กันไว้เดี๋ยวพี่จะฆ่าตัวนี้ก่อน พี่เดี๋ยวพี่จุดเองเอาไปเช็คมาไปเช็คมา
ได้พี่ นี่อยู่นี่
ของพี่ลงอาคม พวกมึงต้องเจอ บอลที่ลงอาคมเว้ย
ไม่ติดว่ะพี่ คิง เฮ้ย พี่ ถอยก่อนพี่ ถอยก่อน ถอยก่อน
โอ้ย
ไปพี่ถอยก่อน ไปพี่ ถอยก่อนเฮ้ย เฮ้ย ไปพี่ มันลงมาแล้วพี่
โอ้ย พี่ จุดลูกบอลกันมันก่อนกันมันตามมา มันลงมาแล้ว
มันลงมาแล้วพี่ มันจะตามมา
จุดกันมัน พี่ไป
ไงพี่ดีขึ้นยัง
ฮะโอ้ย พี่แล้วตะกรุดพี่มา ทุกคน
มันอุ้มไปแล้วพี่ พี่ใจเย็น
พี่ จุดลูกบอล
รอบหลังผมว่า เราสู้มันไม่ได้แน่เลย
ทุกคน เฮ้ย ทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ระวังด้วยนะอย่าเข้าใกล้มันนะไอตัวที่อยู่เนี่ยตรงเนี้ย
ได้พี่ มันโหดมากเลยใช่ไหม
เออ
ที่มันบีบคอพี่เนี่ย
เออ มันไปแล้วพี่ พลาดเลย ทุกคน พี่บอกแล้ว เนี่ยคนเลี้ยงสมิงเนี่ยจัดการมันยาก พี่ว่าแล้วมันต้องมาช่วย โอ้โห โคตรดี เกือบเลย
ดีที่เอาตะกรุดมาคล้องคอทันนะพี่
สุดท้ายฆ่ามันไม่ได้ป่ะ
เราก็ไม่คิดว่ามันจะมาทั้ง3ตัวเลยนะ
ว่าแล้วมันต้องเลี้ยงหลายตัว
ผมว่าต้องมา
โอ้
เราต้องไปรอบมารอบหน้าหรือว่าพาอาจารย์มาพี่
ต้องเอาอาจารย์มาด้วย
ใช่
ถ้าเรามาสองคนเนี่ยเจอคนเลี้ยงสมิงเนี่ย เราสู้มันไม่ได้แน่ๆเลย เราก็มีแค่ลูกบอลเนี่ยกันไม่ให้มันเข้าตัวเราได้เนี่ย
ใช่
โอ้เขาหลุดหมดเลย เท้าก่อนดิ
ไปหาที่นั่งก่อนพี่
เดี๋ยวพี่เอารองเท้าก่อน
ได้ คนเมื่อกี้เนี่ยมันได้หนีหายไปแล้วนะทุกคน
ตกค่ำนี้เนี่ย พี่ผมก็แทงมันไปหลายทีเลยนะพวกมัน แต่ดูเหมือนจะฆ่ามันไม่ได้นะ
แต่มันเจ็บหนักนะพี่ผมบอกเลยเมื่อกี้
เจ็บเจ็บ ไปพี่ถอยก่อน โอ้ จุดก็ไม่ติดโอ้ไฟแช็ก
ผมว่ามันต้องมีมนต์อะไรสักอย่างอะพี่
เก่ง ตัวเนี้ยโคตรเก่งเลย ขนาดอาจารย์พี่แม่งเข้าไปถึงตัวมันแล้วยังทำอะไรมันไม่ได้เลย ยังโดน มนต์ดำของมันด้วย
แต่นี้เราก็ยังชะล่าใจไม่ได้นะพี่
นี่แหละต้องจุดลูกบอลกันมันไว้เนี่ย ไปพี่ถอยก่อนถอยก่อน โอ้
เป็นไงบ้าง
แย่ดิโอ้โห
กินน้ำก่อนพี่กินน้ำก่อน
โอ้ดีนะที่พี่นี้ทัน โอ้ทางนั้นนี่พี่ว่า ผมไม่รอดว่ะ
ผมเห็นแล้วผมเป่าคาถาเกือบไม่ทันเลยพี่
เอาดิ เข้าตัวมันไม่ได้เลย
มันโหดมากไง
แย่เลยโอ้โหฆ่าพวกมันก็ไม่ได้ด้วย แล้วก็ยัง ถูกมันทำร้ายอีก
อันตรายมากพี่ ผมว่าต้อง ไปตามอาจารย์มูเซอร์มาแล้วมั้ง
ใช่แต่ตอนนี้ท่านอาจารย์ยังไม่กลับมาจากเมืองเขาเลยเพราะพี่เพิ่งไปหาเขาเอง ไม่ได้เลยว่าฆ่ามันก็ไม่ได้ด้วยแค่ พี่คิดว่าพี่ฆ่ามันได้แล้วนะ ฆ่ายากชิบหายเลยว่ะ
ผมว่ามันนั่งเหนียวอะเว้ย
แล้วเองโดนกัดเป็นไงมั้งเนี่ย เข้าไหม
ไม่เข้าเว้ย ไม่เข้าเลย
โอ้ ทุกคน คือน้องพีก็โดนกัดนะแต่ไม่เข้านะทุกคน
นี่มีรอยแผลเลยฮะ
ก็โชคดีที่เราสองคนไม่เป็นไร
ใช่พี่
ไปพี่ เรากลับเส้นนี้ไม่ได้ละเพราะมันอะกลับไปเส้นนี้เดี๋ยวเราอะต้องอ้อมเขาแล้วก็กลับเส้นนู้นกัน แล้วก็เพื่อจะกลับไปหาอาจารย์มูเซอร์แต่เราต้องไปดูนะไม่รู้ว่าท่านอาจารย์มูเซอร์กลับมายังนะ ถ้ายังไม่กลับมาเราก็ต้องมาหาแกพรุ่งนี้
แล้ว ถ้าอาจารย์มูเซอร์ยังไม่กลับมาเนี่ย
เราก็ต้องรอดิ เรามา ตามล่ามันก็ไม่ได้ด้วย
พี่รู้จักอาจารย์โทนไหม
อาจารย์โทนพอได้ยินชื่อเสียงเขาอยู่
เขาเป็นอาจารย์ผมเองนี่แหละเว้ย
เอาเหรอ
ล่าเสือสมิงโดยเฉพาะเลย
เฮ้ยดีเลยอย่างนั้นน่ะ
เขาก็เพิ่งไปจัดการสมิงมากับผมเองเป็นสมิงพันปี
เอาดิเขาแล้วเขาว่างแบบเขาอยู่ที่ไหนอะ
ตอนนี้ผมว่าเขาน่าจะอยู่ในป่าเว้ย
เราต้องไปหาเขา
ใช่
เดี๋ยวไปหาอาจารย์มูเซอร์ก่อนก็ได้
ได้เดี๋ยวไปหามูเซอร์ก่อน
โอ้โหเกือบเลย เกือบไม่รอด ทุกคนเกือบไม่รอดครับ ไป เดี๋ยวพี่ว่า เรารีบเดิน ขึ้นเขาไปฝั่งนู้นดีกว่า
ไปเว้ย
ไป
เดี๋ยวเรา ขอตัวกันก่อนดีกว่า
ไป เดี๋ยวผมจะถ่ายตอนที่ใกล้ถึงทางออกดีกว่านะทุกคน เพราะไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยจะเจอที่มันดักหรือเปล่าเราต้องรีบออกจากตรงนี้ให้เร็วที่สุดนะ
ใช่
ไป
ไป
ก็ทุกคนตอนนี้ผมก็ถึงทางออกแล้วนะทุกคนเดินมาข้างหน้าหน่อยก็ออกจากป่าแล้ว ก็ คลิปนี้ จัดการมันไม่ได้นะทุกคนและยังโดนพวกมันทำร้ายอีกนะ
ใช่เว้ย
ก็ เดี๋ยว <coughs> ต้องรีบไปหาท่านอาจารย์มูเซอร์นะถ้าไม่เจอท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ยก็ต้องไปหาอาจารย์โทนนะทุกคนเพื่อให้แกมาช่วยปราบนะไอคนเลี้ยงสมิงเนี่ยคือพวกผมเนี่ย ก็พอให้มันทำอะไรพวกผมไม่ได้นะก็มีแค่ลูกบอลโยนใส่พวกมันนะ
ใช่พี่
ก็เดี๋ยว คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้พวกผมด้วยนะครับว่าจะจัดการพวกมันได้หรือเปล่า ก็แต่ก็ต้องไปหาท่านอาจารย์
ใช่พี่
ก่อน ไป
เรารีบไปกันนะวะเจอกันคลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนไป